สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับคลิปนี้อยู่กับการ review High Grade Gundam Asmoday จากซีรีส์ของ Gundam Iron Blooded Orphans นะครับโดย gunpla ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทนะครับผม ในกล่องจะมีจำนวนแผงทั้งหมด 7 แผงนะครับแล้วก็สติกเกอร์แผ่นขนาดกลางๆอีก 1 แผ่นนะครับ แล้วก็เส้นลวดอีก 1 อันนะครับผม ในส่วนของจุดขยับของตัวนี้นะครับสำหรับผมถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับดีกว่า High Grade Gundam ในซีรีส์ของ Iron Blooded Orphans ทุกตัวที่ออกมานะครับตัวนี้ข้อต่อจะค่อนข้างแน่นนะครับในความรู้สึกของผมนะอันนี้ของคนอื่นไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์โดยรวมนะครับโทนสีก็เป็นสีเทานะครับขาวสลับกันนะครับ ส่วนหัวนะครับก็ขยับได้ตามปกตินะครับหมุนได้รอบเลย ส่วนแขนก็ บิดได้นะครับตามปกติ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจอยแบบวงกลมนะครับ พับแขนได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมือก็ หมุนได้รอบ ช่วงกลางลำตัวเนี่ยนะครับ ใน gunpla ของ Iron Blooded Orphans ทุกตัวเนี่ย High Grade เนี่ย ตรงเนี้ยจะค่อนข้างหลวมนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ของผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแน่นกว่าปกตินะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้ backpack ข้างหลังมันไม่ได้ใหญ่อลังการนะครับเหมือนของมาโชเซียสอะไรเงี้ย ตัวนี้เลยจะไม่ค่อยมีปัญหากับตัวแกนกลางสักเท่าไหร่นะครับ ตัวกระโปรงด้านข้างก็ขยับได้นะครับ ขึ้นลง บิดหน้าบิดหลังได้นะครับ กระโปรงด้านหน้านี้มาเป็นคู่นะครับขยับได้นิดหน่อย แล้วก็ส่วนขานะครับ ยกขึ้นได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็พับลงได้ ประมาณนี้นะครับมันจะติดตรงส่วนหลังตรงนี้นะครับ ช่วงเท้านะครับ ขึ้นลง บิดซ้ายขวาได้ครับ ตรงข้างหน้านี่งอได้นะครับ ข้างหลังก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ไอ้ตรงดำๆข้างในเนี้ยมันสามารถถอดออกมาได้แล้วครับทำเหมือนเป็น กรงเล็บของเหยี่ยวอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอนโชว์ท่าโพสนะครับ แล้วก็ด้านหลังเขียวๆตรงนี้ นะครับ ขยับได้นิดหน่อย ขึ้นลง ส่วนของแบ็คแพ็คด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ ขยับได้นะครับ ขึ้นลงนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ตรงกระโปรงด้านหลังตรงนี้นะครับมันเปิดได้เพื่อที่จะ เก็บ ปืนนะครับ จะเป็น ประมาณนี้ นะครับ ในส่วนของแขนนะครับอาวุธด้านหลังตรงนี้นะครับมันก็ถอดออกมาได้ นะครับมันจะเป็น จอยกลมๆแบบนี้ นะครับแล้วก็สลับฝั่งได้ แบบนี้ นะครับผม แล้วก็ถอดออกมา แล้วก็ถอดตรงตัวปลายตรงนี้นะครับ ตอนถอดตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้หาอะไรมา งัดออกนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ดึงออกมันจะแน่นนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นร่องแบบนี้นะครับ ร่องตัว I อันนี้ผมเรียกว่าร่องตัว I นะครับมันจะทำให้การถอดการใส่เนี่ยค่อนข้างยาก นะครับ แล้วเราก็เอาชิ้นนี้มานะครับ นี่นะครับมันจะเป็นร่องตัว I แบบนี้ หรือร่องตัว H ก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับมันก็จะเป็น อาวุธสว่านที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับ ด้านหลังแขนตัวหุ่น ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ในส่วนของอาวุธชิ้นต่อไปก็เป็นปืนอันนี้ นะครับ จุดขยับเนี่ยไม่มีอะไรนะครับเป็นพลาสติก2อันมาประกบเข้าด้วยกัน นะครับแล้วก็เอาไปเสียบกับมือของตัวหุ่นได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่มันก็อาจจะเสียบได้ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับมันจะติด ไอ้ตรงข้อมือตรงนี้กับ ท้ายปืนตรงนี้นะครับ แล้วก็อาวุธชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ตัว ดาบแล้วกัน นะครับซึ่งผมค่อนข้างชอบดีไซน์นะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งที่สีสันมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ต้องติดสติกเกอร์หรือทำสีเพิ่มเอาเองนะครับ จุดขยับจุดเดียวก็คือตรงนี้นะครับ ถอดมาแบบนี้ได้ นะครับเป็นแบบว่า เป็นลวดเป็นสลิงนะครับให้เกี่ยวกับตัวดาบอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปให้เพราะว่า ผมลองทำจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นก็สามารถถือได้นะครับตามปกติเลย แบบนี้ นะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับที่เป็นลูกเล่น เส้นสลิงนะครับที่มันแยกจาก2ชิ้นนี้ออกมานะครับ ตามคู่มือเนี่ย ผมก็ทำตามคู่มือนะครับแต่ว่า พอลองเอามาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย ตรงส่วนนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะเล่นกับชิ้นส่วนนี้นะครับซึ่ง มันโคตรหลวมเลยครับ เนี่ยเห็นไหม กดเข้าไปแล้วมันก็ จะหลุดออกมาเพราะว่าตรงปลายอันเนี้ย ค่อนข้างหนักนะครับ ถ้าใครจะเล่นแบบนี้ก็แนะนำว่าต้องติดกาวเลยนะครับ เนี่ย มันจะหลุดนะครับ เดี๋ยวลองให้ตัวหุ่นถือดูนะครับ ถ้าถือเป็นรูปทรงลักษณะนี้นะครับ มันก็ยังพอจะถือได้อยู่นะครับแต่ว่าสังเกตตรงนี้นะครับมันก็จะหลุดออกมาอยู่ดีนะครับอันนี้ก็แนะนำว่า ถ้าใครจะโพสท่าประมาณนี้ก็ติดกาวไปเลยจะดีกว่า นะครับ แต่ตัวหุ่นมันก็ถือได้นะครับไม่ได้ ติดปัญหาอะไรมากเพราะว่าตรงข้อมือมันก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างดี นะครับผม สรุปภาพรวมของโมเดลตัวนี้นะครับ โมเดลตัวนี้ประกอบค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าประกอบสนุกมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่ชิ้นส่วนแล้วก็ลูกเล่นต่างๆมันค่อนข้างเยอะนะครับตัวเนี้ยประกอบสนุกมากเลยครับ จุดขยับต่างๆถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างแข็งแรงกว่า High Grade Iron Blood ตัวก่อนที่ออกมานะครับตัวนี้ถือว่าข้อต่อจุดต่างๆค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับโดยเฉพาะส่วนเท้าเนี่ย ที่มันค่อนข้างกว้างครับมันทำให้ตัวเนี้ย พื้นฐานในการยืนของมันค่อนข้างดีนะครับผม สีสันต่างๆก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับถึงแม้ว่าของผมเนี่ยจะไม่ติดสติกเกอร์นะครับแต่ว่าพอมองดูรวมๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเท่แล้วก็สวยมากเลยนะครับ ข้อเสียของตัวนี้จะอยู่ที่ลูกเล่นตรงเท้านะครับที่มันต้อง ถอดชิ้นส่วนเข้าออกเพื่อที่จะทำเหมือนเป็นการกางเล็บออกมานะครับอันเนี้ย ค่อนข้างยุ่งยากครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับยากมากเพราะว่ามันก็ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับซึ่งถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยชิ้นส่วนอาจจะหลวมได้นะครับผมโดยรวมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ High Grade Gundam Asmoday นะครับจากซีรีส์ Iron Blooded Orphans ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการ review High Grade Gundam Asmoday จากซีรีส์ Iron Blooded Orphans นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แฟนเพจของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ